เรามีข้อมูลผลิตภัณฑ์อาหารเยอะมากเลยเนี่ย แต่ก็ไม่รู้ว่าอันไหนเป็นข้อมูลจริง หรืออันไหนเป็นข้อมูลที่เชื่อถือไม่ได้ วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่นี่ ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหาร ซี พี เอฟ ซึ่งรวมนักวิจัยระดับประเทศจะให้คำตอบเรื่องการเลือกผลิตภัณฑ์อาหารที่ถูกต้องและแม่นยำนะคะ อยากจะรู้นะคะ ตามไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เก๋วาสนาพลายเล็ก บรรณาธิการบริหารนิตยสารชีวจิตค่ะ ใครที่สงสัยเรื่องเกี่ยวกับเทรนด์อาหารสุขภาพนะคะ แล้วก็อยากรู้รายละเอียดนะคะ กับแขกนะคะ รับเชิญของเรานะคะ คุณฉัตร สวัสดีค่ะ คุณฉัตร
สวัสดีค่ะ ชื่อจริงชื่อปาริชัดค่ะ
ค่ะ
พี่ทำงานเป็นพนักงานวิจัยคนหนึ่งเนาะของที่นี่
อืม
หน้าที่ของพวกเราก็คือเป็นนักวิจัยและนักพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารให้กับกรุ๊ปของเอ่อเครือเจริญโภคภัณฑ์ฟู้ดจำกัด
ค่ะ
คือพูดง่ายๆว่า ซี พี เอฟ เนี่ยอยู่คู่กับคนไทยที่ผลิตอาหารให้คนไทยมานานเนาะ เรารู้จักกันตั้งแต่รุ่นปู่ย่าละ
อืมค่ะ
ตั้งแต่ผลิตเมล็ดพันธุ์พืชจนถึงวัตถุดิบอาหาร
ค่ะ
ตอนนี้ ซี พี เอฟ มาไกลมากค่ะ เราเป็นแหล่งผลิตอาหารชั้นนำให้กับประเทศและให้กับโลก วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีอยากแนะนำให้รู้จักค่ะว่าที่นี่เราทำอะไรกันบ้างนะคะ คำว่าเทรนด์อาหารเนี่ยมันจะไม่ได้แตกต่างอะไรกับเทรนด์แฟชั่นนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ยังเป็นตัวเราคนเดิมเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเราจะแต่งตัวเปลี่ยนไปตามยุคสมัยเนาะ อาหารเนี่ยจะเคลื่อนไหวช้ากว่าแฟชั่นซะด้วยซ้ำค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วร่างกายเรามีความต้องการอะไรที่ยังเหมือนเดิมเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเราอาจจะมีความต้องการรสชาติหรือความจำเพาะเจาะจงเนี่ยเปลี่ยนไป
ค่ะ ค่ะ
ยุคนี้เป็นยุค consumer centric เนาะ
ค่ะ
ทุกคนหาข้อมูลได้เอง กินได้เอง
ค่ะ
ตัดสินใจได้เองค่ะ
ค่ะ
เราต้องกินอาหารที่ช่วยดูแลสุขภาพนะคะ
ค่ะ
เทรนด์อีกอันหนึ่งก็คือว่าเรากินอาหารตามไลฟ์สไตล์
อืม
สำหรับกลุ่มผู้บริโภคที่ยังไม่ได้ป่วยนะคะ พี่พูดอย่างนี้ก็แล้วกัน
ค่ะ
แล้วก็เรายังเป็นคนปกติที่เรายังดูแลตัวเองได้อยู่เนี่ย การกินอาหารแบบสมดุล แล้วก็ดูแลตัวเอง รับประทานอาหารจากธรรมชาติ หรือถ้าเราอยากทานอาหารเสริมใดๆก็ตามเนี่ย
ค่ะ
เราควรเลือกผลิตภัณฑ์ที่มันพิสูจน์ได้จริงเนาะ ต้องดูรายละเอียดว่า
ค่ะ
สิ่งที่เขากล่าวอ้างหรืออะไรเนี่ย
ไม่ overclaim
มันไม่ overclaim นะ
ไม่สามารถที่จะแบบกินอันนี้แล้วฉันจะแบบหายจากโรคหรือว่าฉันจะสวยอ่อนเยาว์ไปตลอดชีพอย่างนั้นไม่น่าจะใช่
<laughs> มันได้คุณภาพ <laughs> ใช่ อย่าฝากความหวังไว้ว่าอาหาร
ค่ะ
จะรักษาได้ แต่อาหารคือการปรับสมดุลค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
สังคมไทยเริ่มแก่ เริ่มมีคนแก่มากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
วันหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องมาเริ่มกินอาหารคนแก่กันแล้วล่ะ
อาเราก็เริ่ม เราก็เริ่มชราภาพแล้ว <laughs> ค่ะ
ค่ะ <laughs> เด็กๆน้อยลง ลูกหลานที่จะมาดูแลเราน้อยลงเราต้องเป็นคนแก่ที่ที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ
ค่ะค่ะ อืม
เราก็เลยคิดว่าเราน่าจะทำ
ค่ะ
เพื่อคืนอะไรกลับให้แก่สังคมบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราเป็นบริษัทใหญ่ เรารู้ว่าเราสามารถทำสเกลที่ใหญ่ได้ และราคาจับต้องได้จริง
ค่ะ
ผู้บริโภคเนี่ยอาจจะมองว่ามันแพงเกินไปหรือเปล่า เราคิดว่าถ้าเราทำสำเร็จ วันนั้นน่าจะเป็นจะเป็นอาหารสำหรับอนาคตที่มีคุณภาพและก็จับต้องได้ เมื่อประมาณ สาม ปีมาแล้ว เรามีการศึกษาค่ะว่าประชากรจุลินทรีย์ดีในระบบทางเดินอาหารของคนไทยเนี่ยมันเป็นไปยังไง
ค่ะ
มันมีตัวไหนโดดเด่น หรือมันมีสายพันธุ์อะไรพิเศษไหม
อื ม
ตรงนี้เราทำงานวิจัยร่วมกับร่วมกับรัฐบาลหน่วยงานของรัฐ
ค่ะ
ค่ะ ก็คือหน่วยงานทางการแพทย์ ก็
ค่ะ
หลักๆเนี่ยระบบสาธารณสุขบ้านเราก็เริ่มมีการเก็บข้อมูลนะคะ เราได้รับการติดต่อมาว่าเออเราเราเราอยากจะเป็นผู้สนับสนุนไหม
ค่ะ
ในการให้ทุนแบบ
นักวิจัย
นักวิจัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราก็เราเห็นว่ามันเป็นเรื่องเรื่องดีมาก เราก็เลยเริ่มเริ่มทำการทดลองว่าจุลินทรีย์สายพันธุ์นี้ถ้ามีการมาศึกษาลึกๆแล้ว มันรักษาโรคได้จริงไหม ก็เริ่มมีการ blending ตัวจุลินทรีย์สายพันธุ์ดีๆต่างๆเหล่านี้ขึ้นมา แล้วก็ทำการ test กลับเข้าไปอีกรอบหนึ่ง
อืม
ว่ามันช่วยปรับสมดุลได้จริงไหม
ค่ะ
ในขณะเดียวกันจุลินทรีย์สายพันธุ์เหล่านี้มันมีงานวิจัย clinical รองรับนะคะ
ค่ะ
ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยทำมาเยอะมาก เพราะญี่ปุ่นเขาจะกินพวกเขาเป็นต้นทางเรามี
ค่ะ เขาเป็นต้นทางเนาะ เขาเป็น
partner ค่อนข้างเยอะค่ะ เราก็เลยเอาสายพันธุ์ต่างๆนานาอเมริกาญี่ปุ่นมาทดลองดู แล้วเราก็ค้นพบว่าไอ้สายพันธุ์ที่เราเจอในคนไทยอ่ะมันสอดคล้องกับตัวที่ญี่ปุ่นเจอเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็เป็นไปได้ว่ามันคือสายพันธุ์เอเชีย
ค่ะ
เรากำลังจะออกผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งค่ะ เป็นเครื่องดื่มอะมิโนเพปไทด์นะคะเป็น
ค่ะ
concept ของการกระตุ้นพลังงานให้แก่ร่างกาย กระตุ้นพลังงานให้แก่สมอง คือจริงๆอาหารหรือเครื่องดื่มที่ให้พลังงานอย่างรวดเร็ว concept มันง่ายๆเลยค่ะ คืออะไรก็ได้ที่ร่างกายดูดซึม แล้วเอาไปใช้ได้อย่างรวดเร็ว เข้าสู่ระบบประสาทอย่างรวดเร็ว กระตุ้นให้เราตื่นและทำงานได้อย่างรวดเร็ว
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะมีบางเครื่องดื่มบางประเภทนะคะที่เหมือนให้ฟังก์ชันเหล่านี้ แต่ก็จะมีผลอื่นๆตามมา เราก็เลยทำงานวิจัยในเรื่องของการสกัดอะมิโนและเพปไทด์จากแหล่งวัตถุดิบที่เรามี แล้วเราก็เลยทำเป็นตัวผลิตภัณฑ์
อืม
Chicken Essence อะมิโน Chicken Essence ที่มีเพปไทด์แล้วก็มีมี free amino อะค่ะ
อื
อยู่ค่อนข้างสูง
วันนี้นะคะต้องขอบคุณพี่ฉัตรนะคะสำหรับทิปสุขภาพดีๆที่เชื่อว่านะคะผู้ติดตามเพจชีวจิตจะสามารถนำไปปรับใช้ได้แน่นอนค่ะสำหรับผู้ติดตามแบรนด์ชีวจิตนะคะสามารถพบนะคะกับคลิปรายการเอ่อเจาะลึกเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะและการพาไปเยี่ยมชมแหล่งผลิตที่มีกระบวนการผลิตที่ มีคุณภาพได้นะคะในคลิปต่อๆไปค่ะวันนี้พี่เก๋สวัสดีค่ะ